ก็วันนี้มาทำบุญนะครับผมวัดบ้านเก่านะครับเพื่อน นี่ครับ คนเยอะมากนะครับนี่ที่จอดรถ นี่ครับ ก็มาถึงก็พระก็สวดแล้วนะครับ วันนี้ก็ไปตักบาตรอย่างเดียวนะครับ ให้ดูด้านในนะครับผม นี่ครับคนเต็มเลยนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันออกพรรษานะครับผม ผมก็อยู่ที่วัดบ้านเก่านะครับอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีครับ วันนี้ก็วันออกพรรษานะครับ ผม ก็มาทำบุญนะครับ หลังจากที่ใส่บาตรเสร็จแล้วนะครับ ผม นี่คนเยอะมากนะครับ ก็เสร็จแล้วก็จะไปให้อาหารปลา
นับทีเดียว ไป
ก็เมื่อก่อนวัดบ้านเก่าจะเรียกว่าบ้านมอญนะครับ ก็ส่วนมากจะมีคนมอญอยู่เยอะนะครับ ก็ผู้ชายจะเป็นใส่นี่ครับ จะใส่เป็นผ้าถุงนะครับ ผมนี่ผู้ชายจะใส่เป็นผ้าถุงนะครับเพื่อนๆ นี่ครับรถจอดเยอะมากเลยครับ ผม คนมาทำบุญวันออกพรรษากันนะครับ ผม ก็เดี๋ยวไปให้อาหารปลานะครับ ผม ไปให้อาหารปลายัง อ้าวให้ซะแล้ว ไปไหว้พระด้านใน
เราต้องไป
อันนี้เป็นวิหารหลวงพ่อ เปิ้ลนะครับผม หลวงพ่อเปิ้ลนะครับผม ก็จุดธูปเทียนไหว้พระนะครับ